กลุ่ม One Piece Bounty Rush ที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คน และมีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ ไม่โดนโกงโดนเกลียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ โยซามูไรกราบสวัสดีชาว Artornative กันด้วยนะครับผม คลิปนี้ผมมีคอนเทนต์ฮะมีเนื้อหานะครับผมที่จะมาเล่าให้ฟังครับเออกับเรลี่ดำนั่นเองนะฮะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมก่อนไปดูเนื้อหาในคลิปนี้ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับผมซอมบี้รัฐครับมองหาไอดีดาวเพชรราคาหลักสิบบาทแค่นั้นเองนะฮะ รุ่นรับไอดีดาวเพชรถึง ห้าพัน เพชรเลยนะครับผมก็ไปใช้บริการกับซอมบี้รัฐได้เลยไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคือหลายๆคนที่ติดตามผมมาสักระยะหนึ่งนะครับผมหรือติดตามหลายๆช่องที่ทำเกี่ยวกับ opbr หลายๆช่องนะนะก็อาจจะมีมุมมองหรือการเสพผลงานที่ต่างกันครับบางคนเนี่ยอาจจะเลือกเสพผลงานที่เอ่อเป็นผลงานแบบการเล่นที่ค่อนข้างสวยงามอ่านะสวยงามเลยเล่นผิวเล่นเทพนะครับผมหรือเสพผลงานแบบประมาณว่าตัวละครใหม่รีวิวอะไรแบบนี้หรือบางคนอาจจะเอาเทคนิคการปั้นไอดีอะไรประมาณนี้นะครับผมจะมีหลายแนวทางมากๆหรืออาจจะมีบางคนครับผมที่เสพผลงานแบบต้อง real เข้าไว้ เอออะไรที่ไม่ real ฉันรู้สึกว่ามัน fake เฮ้ย มันมีหัวข้อแบบนี้ด้วยนะคือมัน fake คืออะไรครับมัน fake เช่น คนกลุ่มนี้ก็จะตั้งคำถามครับว่า เออยูทูบเบอร์เนี่ยเวลาเขาเล่นตัวละครอะไรก็ตาม เขาก็อยากให้คนชมว่าเก่งนู่นนี่นั่น แต่พอถึงเวลาเล่นไม่ดีอ่ะแล้วทำไงอ่ะยูทูบเบอร์ถ้าเขาเป็นอย่างนั้นจะทำไงเขาก็ต้องคัดแต่ตาที่ดีเข้ามาสิเออเว้ย คือประเด็นตรงเนี้ยไออดีตเนี่ยผมเคยโดนนะเคยโดนเลยนะมีคนเม้นเลยนะว่าแบบแน่จริงเอาตาที่แพ้มาดินู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยโอ้โหผมแบบ ตกใจเลยนะโอ้โหนะครับผมซึ่งผมก็รู้สึกว่าเออมันมีหลายคนที่เสพผลงานแบบนี้นะครับผมแต่ผมต้องเอ่อเดี๋ยวผมมาสรุปท้ายคลิปแล้วกันว่า บทสรุปมันเป็นยังไงนะแต่ว่าคลิปนี้ฮะมันเลยบังเกิด ว่าผมจะเล่นตัวนี้นะเงื่อนไขเลยนะสำหรับคลิปนี้ผมจะเล่นทั้งหมดสามตาติดครับ สามตาติดอ่ะแบบไม่ตัดด้วยนะฮะไม่ตัดก็คือ gameplay เต็มๆเลยสามตาติดแต่ว่าอาจจะมีตัด ข้ามไปตาหนึ่งแล้วก็ตัดไปตาผมทำการอัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้คุณดูเวลานะฮะนี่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 นะฮะไม่รวมไม่รวมอันนี้นะเออให้คุณดูเวลาไอ้ตัวนี้ยังอัดอยู่นะฮะเพิ่งอัดเลยซึ่ง ผมเนี่ย fake ไม่ได้หรอกเพราะเวลามันขึ้นอยู่นะครับผมและผมจะลองเล่นคือเล่นกากก็ยอมลงอ่ะเอางี้ดีกว่านะครับผมมาดูว่าถ้าเล่นแบบ real ๆเนี่ยมันเหมือนไอ้คลิปเปล่า เออหรือมันไม่เหมือนกันมันกากกว่าหรือมันเทพกว่าเออน่าสนใจนะครับผมก็เลยเอาตัวนี้เป็นเป็นที่ตั้งนะซึ่งบอกว่ายุคนี้ก็ไม่ได้เล่นง่ายนะครับผมโอเคนะก็ใส่เป็นเรื่องของสามฟี่ฮะ ตามสไตล์นะครับผมแต่ผมเอาตัวก่อนว่าตัวเนี้ยถ้าเล่นในคอมเนี่ยมันเล่นง่ายเออนี่ผมพูดตรงนะมันเล่นง่ายนะครับมันเล่นง่ายโอเคเดี๋ยวคลิปนี้เล่นให้ดูแล้วกันนะครับผมไปชมเนื้อหากันเลยครับ เอาละมา gameplay แรกกันเลยนะครับผมอันนี้อัดแบบ real ๆนะครับผมตามสไตล์ Artornative นี่เองนะเผื่อมีใครชอบแบบ real ๆนะนี่กดมาเจอตี้นี้เลยนะครับผมถ้าเกิดไม่เจอบอทเนี่ยก็ถือว่าโอเคมันก็อัดได้นะฮะอืมเดี๋ยวดูนะครับผมเล่นแบบ dodge ไม่ติดก็คือไม่ติดเว้ยเออไม่ fake เลยนะไม่จริงก็ไม่เคย fake อยู่แล้วนะ <laughs> เล่นเองล้วนนะอืมโอเคนะครับผมจะพยายาม dodge ละกันนะตัวนี้พยายามแบบเล่นคมๆเลยอืม dodge เมนนะอย่างเงี้ยไม่ติดไหมอืมโดนไปก่อนนะครับผมเลลี่ผมใส่ damage ด้วยนะครับนี่นี่ตีเลยทำอะไรฮะอุ้ย dodge ไม่ติดและห้ามข้ามเส้นเลย dodge มินแม่ติดยากจริงๆนะติดยากจริงแต่ถึกแต่ถึกยิงมาเลยยิงมาเลยเออยิงมาเลยให้ยิงให้ยิงโอ้โหทั้งวันทั้งวันเลยเอา dodge ไม่ติดอีก <laughs> อืมโอเคยิงเลยยิงเลยเออเอออืมนะเอ้ยมันถึกจังวะหรือ sup ผมหนานะ sup ร้อยหกสิบนะสำหรับตัวนี้ฟันไปทีหนึ่งเรียบร้อยครับนี่เดินสายเกมเดินบวกนะเดินบวก อือหือจะแตกแล้ววะ <laughs> เออยังไงเอ้ยขอ dodge ทีได้ไหมเนี่ยโอ้โหแม่ไปไม่ได้นะ อืม โอเคนะถอยก่อนถอยก่อนคือตี้เรามันตึงอยู่แล้วแมตช์นี้นะเราก็แค่มาแบบโชว์ step เทพอืมเรียบร้อยได้หนึ่งอืมเรียบร้อยฮะ โอเคอันน่ะได้อีกหนึ่งโอ้วิวจัดสามทีติดวะหนุ่มนะครับผม เอ่อขอชนะแล้วกันนะไม่ได้มา dodge อย่างเดียวอืมหลบปลาไปทีนึง เออ มาดีมาดีนะครับผมตอนนี้ผมอัดเป็นเวลาห้าทุ่มเลยนะอืม ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าลูเฟ่เออติดไฟตายไปดีอืมเรียบร้อยอะ <laughs> ติดไฟตายอะผมออกธงไงเออนะมันก็ จริงๆมันขึ้นอยู่สถานการณ์นะ เวลาผมว่าเลลี่เนี่ยก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบจะเอาตาที่ perfect dodge ได้เยอะๆอะไรมาลงนะผมเน้นแบบว่าโชว์ step เรียบร้อยครับมองไม่เห็นอันนี้มองไม่เห็นหลุดเฟรมก็เต็งเลยเว้ยแม่ง dodge มินหนึ่งทีหนีก่อนนะครับเมื่อกี้ผม dodge พลาดนะฮะ เพราะเขาจะ skill อืมโอ้โห แตกเลย แตกเลยนะโอเคเดี๋ยวเรารีตัวละครก่อนนะครับผมสิบวิฮะ ก็เล่นให้ดูแบบไม่มีตัดนะครับไม่มีตัดเลยนะตายก็ตายนะครับผมโอเคเกิดใหม่เป็นลูกโฮชินี่ผมจะพูดประมาณนี้นะ อืม เอาละฮะคือฝั่งเรามันตึงอยู่แล้วล่ะ <laughs> ฝั่งเรามันโหด นะตั้งใจเล่นนะครับนี่ผมตั้งใจเล่นนะเออไม่ได้มาเล่นๆไม่ได้มาเล่นๆนะเนิมลมลันเนี่ยมันดอไม่ติดเนี่ยมันโห hitbox มัน มันไม่กว้างนะ อืม แหม skill ไคโดนี่เหนื่อย <laughs> dodge ไม่ติดอะถอยมาก่อนนะครับผมแม่ gameplay แรกก็อย่างนี้แหละเออใจเย็นคนแบบเฮ้ยโหเล่นงี้สวยเลยโดนไปเลยนะ dodge มิน <laughs> ดอทมินไม่ติด อืม โอ้ไคโดมันแรงจริงนะ ดอทไม่ค่อยติดเลยตอนนี้ <laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยวผมตัดไปที่ gameplay ต่อไปเลยครับ ตีทุกอย่างเป็นแบบสุ่มล้วนเลยนะครับผมนะแต่บางตาคือจะบอกว่าอย่างตาเนี้ยมันก็ matching นานนิดนึงนะอืมอาจ้ามาแล้วโอ้ฝั่งทุตึงเลยนะตึงเลย แต่ประเด็นคือแชงเป็นแชงฟ้านะครับกดยิ้มเลยนี่ ยิ้มกระชากใจมาจัดไปดิหนุ่มมานี่มาเคลียร์กับพี่ไอ้แชงไม่ใช่แชงขาวเหรอจริงๆมันกลับมาตบแชงขาวมากกว่านะเจอแชงฟ้าเจอ เออแหมสวรรค์กลั่นแกล้งอืมเอาละยืนอยู่ข้างบนก่อนนะอยู่ข้างบนปลอดภัยแน่นอนดูดูมันอ้อมมันอ้อมเดี๋ยวเราจะฆ่ามันนะเราจะลงไปจัดการกับมันหวังว่าเราจะ perfect dodge ได้โชว์สาวไปทีหนึ่งมาแล้วจ้า ระวัง dodge ทเมนเอ้าห้ามข้ามเส้นเป็นไงเป็นไงโดนเจ็บนะฮะเจ็บอ้าวมันโคโนเซนโซแต่เมื่อไรเออไม่เป็นไรฆ่าได้ผมเล่นกึ่งหมัดนะฮะตัวนี้ อืม อ่าสวน dodge สวนเรียบร้อยครับยิ้มเหรอใครยิ้มหูฟังเราโคตรตึง คือตี้เขาก็ แต้มสองแสนเลยนะแต่ว่าเหมือนเขาพลาดหรือเปล่าเหมือนเขาพลาดอะไรสักอย่างอืมอืมเรียบร้อยผม perfect dodge นะเขาไม่โจมตีเราเราก็เข้าไปเอาได้นะครับผม dodge หลอกไปทีนึงตอนนี้เลือดเขาน้อยไงฟันหน้าหงายเลยเห็นไหมฮะ ก็ อันนี้เป็นแมตช์ที่สองนะครับผมแมตช์ที่สองผมอาจจะไม่ได้แบบว่าพากย์อะไรเยอะนะครับเพราะว่า เราเราแบบ เอ่อทำคอนเทนต์นะครับสำหรับคลิปนี้ อืมตัวมันเล่นเก่งแล้วนี่ร่างหนุ่มเหรอเก็บไปหนึ่งเก็บไปสองจ้า โอเคนะครับรุจิมานะเขาจะหลังเคสมาที่ผมแน่นอนนะครับผมเตรียม dodge เลย dodge ทมินอืมอ้าวเฮ้ย อะไรวะ dodge ทมิน <laughs> มัน มันไม่ปามันโดนขาดโอ้โหมันมาเป็นเป็น stand เฉยๆอืมทำอะไรเหรอ โอเค ระวังฮะนี่จะตีธรรมดาไปก่อนอืม ไม่เป็นไรผมได้อยู่มันไม่เปลี่ยนร่างเลยนะมันกัดดึงให้เสร็จเลย โอเคอ้าวชนะเลยนะครับผมแม่ตานี้สั้นไปหน่อยนะไปดู gameplay สุดท้ายกันนะครับผมเออก่อน gameplay สุดท้ายผมใส่สปอนเซอร์นิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ถ้าคุณมองหาไอดีดองเพชรราคาเป็นมิตรแนะนำแอดเอกพัฒน์ชูจิตขายดีดองเพชรทั้งระบบ Android และ iOS อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อ่า gameplay สุดท้ายนะครับผมตีโคตรตึงตึงเปี้ยเลยนะฮะฝั่งเรามีคนยักษ์นะพอสู้แชงได้แต่ว่าหูตีตึงมากนะครับสำหรับคนมีถ้วยนะครับอันนี้คือแบบกดสดๆนะกดสดๆกันเลยทีเดียวแบบ real time นะครับอยากดูแบบ real ก็จัดไปนะครับผมแต่พูดตรงนะถ้าเกิดคุณอยากดูผมเล่นแบบ แบบ real จริงๆ ขอตัวไหนก็ได้นะครับแนะนำให้มาดูในไลฟ์สดดีกว่านะครับผมนะผมจัดหนักกว่านี้แน่นอนนะครับอย่างอันนี้คือแบบมันสามตามันมันมันต้องวัดเลยอะเล่นกากก็กากอะไรเงี้ยนะครับผมก็อาจจะมีกดดันนิดนึงนะแต่ไม่ไม่ขนามือพี่รักน้อง ฟันไปก่อนโอเค ดึงได้เฉยโอ้โหมัน skill มาทางไหนบ้างงงเอ้ยหลบหลบหลบเฉยหลบเฉยสวยครับผม โอเคเราเก็บแชงก่อนนะฮะเราเก็บแชงก่อนนะครับสู้ตัวที่เราชนะสีนะเกมนี้คือสู้ตัวที่เราชนะสีนะครับผมห้ามข้ามเส้นโอ้โห damage มันแรงนะมันเป็นเปอร์เซ็นต์เลือด โอเคสวยดอทมินอ่าได้อยู่ปลาอย่ามาปลาโอ้โห ปลามานะครับผม ฟันไปทีนึงเรียบร้อยโอ้โหแรงนะแรงผมบอกเลยตัวนี้ใส่ damage โคตรแรงฮะโอเคเรายังไม่มี shield ในปัญหา ระวังปลากลับมายึดก่อนดอทเมนสวยครับผมขอบคุณนะไคโด เห็นไหมตัวนี้นะผมเราสามารถดึงธงได้นะโอ้โหสภาพสภาพอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ไม่ไหวนะไม่ไหวนะเอาไม่เอาดอทได้เฉยนะมันทมินนะผมคือถ้ามัน dodge delay คือ dodge ทมินนะบอกเลยอ้าวชิวหายมาโทดอทฟรีอีสปอร์ตฟันไปทีนึงเกือบตายฮะจาบา โอ้โหผมอยากได้ skill แต่ไม่กล้าดอทเข้าไปวะ ไม่ใช่ได้ได้ชิวได้ชิวอืมอ่ามีเนื้อเกิด เอ้ยเนื้อเกิดรอบสองก็มาดิฟันไปทีนึงนะเขาดักเขาดักบ่อเลยนะครับผมไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ถอยก่อนถอยก่อน เยอะเยอะเออแชงก็มานะเลือดเต็มอืมต่อไม่ติดนะเมื่อกี้เมื่อกี้ผมว่ามันน่าจะติดนะต่อไม่ติด อืม จังหวะมันพุ่งพุ่งออกข้างโอ้โห เห็นว่ามันถึกอยู่นะเออความถึกมันใช้ได้อยู่นะถึกจะได้เป็นไม่ใช่ไม่ใช่หมัดอะเรียบร้อยตุยเป็นเรียบร้อย <laughs> แม่โดนจาบาเจ้าเก่านะครับผมโอเคนะเดี๋ยวรอรีนิดนึงนะครับผม อืมก็โหฟังเราตุยหมดเลยนะไม่เป็นไรแพ้เราก็ลงนะแบบนี้ ก็เล่นสามตาติดเลยนะครับผม นะครับแต่จริงผมไม่อยากให้ซีเรียสนะแบบว่าเราทำคอนเทนต์นะครับผมเพื่อที่จะดึงศักยภาพตัวละครบางทีก็อาจจะต้องมี cut gameplay ที่มันสามารถดึงศักยภาพตัวละครมาได้ด้วยนะให้ทุกคนเข้าใจในเชิงนี้นะครับผมแต่ผมว่าเลยคนที่ดูช่อง Artornative ส่วนใหญ่ทุกคนนั่นแหละก็เข้าใจอยู่แล้วนะครับผมห้ามข้ามเส้นโอ้โหน่าจะมีตัดตัดเลือดด้วยนะจะเฟี้ยวเลยนะ อืมดอทบินอ่ะสวยดิอย่างงี้อืมดอทรอบสองไม่ติดด้วย <laughs> ดอทติดรอบเดียวปะโถ หลบดีๆหลบดีๆหลบดีๆหาจังหวะดีๆอือหือจะดอทมาฮะเมื่อกี้จะดอทนะฮะเก็บแชงไปก่อนตายรอบสองนะครับผมแหมสู้ไม่ได้จริงฮะ ก็ทีมเขาค่อนข้างตึงเลยนะเอาละเดี๋ยวยังไม่จบนะครับคลิปนี้เดี๋ยวมาดูท้ายคลิปกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมเล่นให้สุดกันนะอืมตอนนี้น่าจะแพ้ไป ปาดสมิธอ้าวเฮ้ยจะโอ้โหชนะเฉย นึกว่าแพ้นะครับผมแหมชนะเฉยเลยนะ ก็อ่าเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นช่วงท้ายนะโอ้โหตีเขาถือว่าตึงนะจาบาวกดไปเจ็ดตัวนะครับผม เอาละครับนี่เป็นช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับผมเราก็ชนะไป สิบสี่ ตาติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับอัดแบบสดๆนะครับผมก็เรียกว่าไม่มีตัดนั่นเองนะฮะเรียกว่าดูกันเต็มแมตช์กันเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งคลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับผมก็แค่แบบว่าทำคอนเทนต์เฉยๆนะครับแล้วก็อยากเล่นสามตาติดให้ดูสักทีหนึ่งนะแล้วถ้าเกิดใครแบบยังเฮ้ยพี่สุดท้ายยูทูบเบอร์ส่วนใหญ่นี่เขาเล่นเก่งหรือเปล่าหรือว่ายังไงก็ทุกคนนะครับผมก็จะเป็นคนที่มีฝีมือมาตรฐานสูงอยู่แล้วนะครับผมนะไม่ใช่เฉพาะทางผมนะครับแล้วก็หลายๆคนก็เก่งมากๆเลยเก่งกว่าผมก็มีเยอะแยะครับผมหลายๆช่องเลยนะดังนั้นก็เชื่อว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยสำหรับคลิปนี้ผมก็ทำเพื่อตอบคำถามนี้ด้วยนะครับผมนะสนุกสนุกขำๆไปละกันนะครับผมก็ยังไงอย่าลืมกด subscribe ถ้าใครอยากดูฝีมือผมแบบสดๆเลยนะครับผมนะดูรอผมไลฟ์สดละกันแล้วเข้ามากดตีด้วยกันนะหรือกดดักก็ได้นะครับผมผมใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ